ใครจะล่วง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเจอกันใหม่อีกแล้วนะ วันนี้ออกมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ แต่ที่เที่ยววันนี้ไม่ธรรมดานะ ใหม่มาเที่ยวที่สวนน้ำไม่รู้จะเรียกว่าสวนน้ำหรือสวนสนุกนะคะ ที่นี่เปิดใหม่ใหญ่มาก Blue Tree Phuket ค่ะ จ้านดูข้างหลังของใหม่ค่ะ ที่นี่เครื่องเล่นเยอะมากแบบลึกมากนะคะ ใหม่และใหญ่มาก เป็นที่เที่ยวใหม่ใน Phuket นะคะ วันนี้ใหม่จะพาเที่ยวที่นี่ค่ะ ติดตามดูนะว่า ที่นี่จะมีเครื่องเล่นอะไรบ้างค่ะ แล้วก็เขาเปิดใหม่แบบนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวใหม่พาเที่ยว Blue Tree Phuket วันนี้ค่ะ เออ <laughs> อยากเท่ เล่นน้ำกันค่ะ <laughs>
ตรงที่ใหม่อยู่นี้เขาเรียกว่า Blue Tree Lagoon นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเต็มวันกับสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เที่ยวด้วยกันค่ะ ที่ Blue Tree Phuket ค่ะ
<laughs>
โอ้สนุกมาก นะ โอ้ยวันนี้อากาศร้อนมากแล้วมันก็
ร้อนมาก ร้อนไหม
แต่มันเหมาะกับการมาเล่นน้ำสุดๆเลยนะทุกคน ที่ผ่านมาฝนมันตกนะ แต่ว่าวันนี้เหมาะกับเดือน <laughs> มันร้อนแบบเดือนเมษาจริงๆนะทุกคน
มาเล่นน้ำที่บลูทรีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์แบบอันสูงเลยนะ แล้วก็มี fly อะไรนะ
Superfly ค่ะ
Superfly เดี๋ยวเราเล่นกันค่ะ ไปตื่นเต้น ทุกคนตรงเนี้ยค่ะ ตรงจุดต่างๆอ่ะจะมีพี่ที่เขาเป็น lifeguard นะคะ เขาจะดูแลเราแบบไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ ใครว่ายน้ำแบบไม่เป็นก็มาเล่นที่นี่ได้นะ สัมภาษณ์คนกระโดดน้ำหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
นี่เราต้องไปเล่นอันนี้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
อันใหญ่นี่นะเขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่เล่นอ่ะมาไม่ถึงบลูทรีนะคะ
มาไม่ถึง
เออต้องไปนะอ้าวไป ใครเล่นก่อนให้เบนเล่นก่อนแล้วกัน <laughs> มา
ลุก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 
ลุก <laughs> เป็นไง <laughs> เอาขาลงไหมหรือเอาตูดลงเนี่ย <laughs>
ลุกเลยครับลุก ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เลย
โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ เจ็บตูด
ดูนะ
มันสนุกมากทุกคน ตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นค่าเข้าสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคนสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคือเล่นเครื่องเล่นได้แบบทุกเครื่องเขาไม่คิดเงินเพิ่มเลยคือมันคุ้มมากถ้าใครอยากมาเที่ยวต้องมาตอนนี้เลยนะคะใหม่จ่ายสามร้อยห้าสิบบาทค่าเข้าแล้วใหม่ก็จ่ายอีกสามร้อยห้าสิบบาทเป็นคูปองค่าอาหารนะคะสามารถเอามาแลกซื้ออาหารข้างในนี้ได้คือถ้าไม่ซื้อคูปองอาหารก็ข้างในนี้ก็มีอาหารแบบสามารถจ่ายเงินสดได้ค่ะ เรื่องสำคัญอีกอันนึงก็คือไม่มีผ้าเช็ดตัวฟรีนะทุกคนให้เอามาด้วยถ้าไม่ได้เอามาเขามีให้เช่า ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีมัดจำอีกสองร้อยบาทใครอยากมาเที่ยวกับใหม่บ้างคือแบบโอ๊ย ดีมากทุกคนเดี๋ยวจะไปเล่นต่อแล้วนะไปเล่นน้ำต่อเล่นเป็นเด็กเลยค่ะวันนี้ โซนที่เราทานอาหารนะคะ นี่
กังขาตอนถึงนู่น
กางขาตอนที่เขาใส่
ตอนที่เขาทำมือแบบนี้
อ๋อเขาทำมือแบบนี้เห็นไหมความจำปลาทอง
โดด zipline ไปไปไป
กังขาตอน ไม่ใช่ตอนเขาทำมือแบบนี้
กางขาตอนใกล้ๆถึงนู้นนะก็จะมีคนให้กางขา
อย่า
กางขาด้วย
อื้อหือ
ตรงนี้สูงมาก โดดจากตรงนี้ลงไปคือ ห้า เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ปีนเขาแล้วก็ ไปโดดน้ำ โดดน้ำความสูง ห้า เมตรทุกคน
เบนสู้ๆเบนสู้ๆไปเลย ไต่ไปสูงๆเลย เอาเลย วู้ ไปแล้ว เก่งมากเก่งมาก
แน่ปลาเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีเนาะ เจ้าแชมป์เก่าด้วย นี่แน่นี่แน่
ใครจะล่วง
นี่แน่นี่แน่โอ้โหดิ ยังยังไม่หล่นยัง ก็มโนก็มโนเองว่าหล่นก็หล่น สองหนึ่งยกได้นี่แน่นี่แน่เป็นน้อยไก่ย่างวิเชียรบุรีโอ้โหนี่แน่ของแชมป์เก่าล่มเล่นเยอะนะครับโอ้ โอ้ แชมป์คนใหม่ของบูที
ทุกคนวันนี้คือเป็นวันที่สนุกมากแล้วก็ดีมากเลยนะคะ ใครที่ได้มาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืม add บูทรีที่สวนน้ำสวนสนุกนี้นะคะ เข้าไปใน plan ด้วยคือมันดีมากคุ้มค่ามากนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบาย